Hello everyone, welcome to my channel. สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ลูกล่าเมืองอุบลก็จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จัก คือก่อนอื่นเราจะทาบอนนะคะ ทาบอนก่อนเนาะ ก็คือบอนตัวนี้นะคะ pH บอนนะคะ เพื่อป้องกันไล่ความชื้นแล้วก็ป้องกันเชื้อรานะคะ ก็ทาให้ทั่วเล็บเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทาไพรเมอร์ต่อ ทาให้ทั่วเล็บเหมือนเดิมนะคะ น้ำยาสองตัวนี้ป้องกันเชื้อรานะคะ ไล่ความชื้นเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทาเบสเนาะ ทาให้ทั่วเล็บนะคะ แล้วก็อบ 30 วิเพื่อให้ตัวเบสแห้งเนาะ จากนั้นนะคะเราจะมาทาสีดำเนาะ อันนี้เป็นสีเจลนะคะ สีดำ ทาสองรอบนะคะ รอบแรก รอบที่ 1 อบ 60 แล้วก็รอบที่ 2 ก็อบ 60 เหมือนเดิมนะคะ ทามือเบานะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเนาะ เน้นให้ทาให้ทั่วเล็บนะคะ ทาทับอีกรอบนะคะ ทาสีดำทับอีกรอบเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็อบเนาะ กด start 60 วินะคะ สำหรับการเพ้นท์ต่อจากนี้นะคะ ก็คือเราจะเพ้นท์เป็นรูปหัวใจแล้วก็เป็นรูปดอกไม้นะคะ ซึ่งเป็นดอกเล็กกว่าดอกที่เราทำก่อนหน้านี้นะคะ ก็วิธีการนะคะ เราจะมีพู่กันปลายแหลมนะคะ แล้วก็เป็นพู่กันแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นหัวกลมๆเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะจิ้มตรงสีแดงนะคะ นะคะ หนึ่งจุด สองจุด แบบนี้นะคะ พอได้สองจุดแบบนี้นะคะ เราก็เกลี่ยเขาเข้าเป็นรูปตัว V นะคะ ก็จะได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเติมอีกก็ได้นะคะ หัวใจจุดที่ 2 นะคะ นี่นะคะ จุดที่ 3 อันนี้ขึ้นอยู่กับเราได้เลยนะคะ ว่าเราจะทำหัวใจเล็กหัวใจใหญ่เนาะ นี่ก็ได้หัวใจมาแล้วนะคะ จากนั้นเนาะเราก็จะทำเป็นรูปดอกไม้ตรงกลางนะคะ ซึ่งเราจะเอาเป็นสีขาวเนาะ ก็จุดเลยนะคะ 4 จุด 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด ให้ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้พู่กันปลายแหลมเนาะ พู่กันปลายแหลมนะคะ เกลี่ยเขาให้เป็นกลีบนะคะ ให้เป็นกลีบดอกเนาะ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะ ว่าคุณผู้ชมจะเอากลีบกลมกลีบ แบนนะคะ ลูกหล้ามนจะเอาแบบนี้นะคะ จากนั้นเนาะเราก็จะเอาสีเหลืองนะคะ จิ้มเป็นเกสรด้านบนนะคะ ตึ้งแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะอบนะคะ จะอบ 60 วิเนาะ ก็กด start 60 วินะคะ พอหลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ก็คือทาสีซ้ำจุดเดิมเลยนะคะ ให้สีเขามีความนูนขึ้นนะคะ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ ซึ่งขนาดของดอกก็ตามที่ลูกล่ามนบอกนะคะ ว่าคุณผู้ชมอยากได้ดอกเล็กดอกใหญ่ก็จัดได้เลยเนาะ นี่นะคะ แล้วเราก็อบอีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่อบมาแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ คุณผู้ชมสามารถนะคะ เติมสีขาวตามขอบของหัวใจได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นหัวใจเด่นชัดขึ้นเนาะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเนาะ ในกรณีนะคะ คุณผู้ชมอยากได้วิ้งวิ้งเนาะ วิ้งวิ้งนะคะ จะเอาตรงปลายหรือว่าตรงไหน คุณผู้ชมก็สามารถทาได้เลยนะคะ อันนี้ลูกล่ามนจะทำขีดหนึ่งขีดนะคะ แล้วก็จะเติมสีเป็นสีกากเพชรนิดนึงนะคะ ตรงมุมที่ว่าเราเติมสีเลยนะคะ มุมนี้เลยเนาะ มุมนี้ก็จะให้เขาเป็นแวววาวนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ยังไม่พอใจนะคะ เดี๋ยวลูกล่างบนใส่ขอใส่เป็นสีแดง ทับเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะคะ จุด อ่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการเพ้นท์ของเราเนาะ เราก็อบเลยนะคะ ก็กด start 60 วินะคะ หลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทา top ต่อเลยเนาะ top นี้จะทำให้หน้าเล็บเราใสนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วน สตาร์ท 60 วินะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลายดอกไม้แล้วก็ลายหัวใจเนาะ มีเพชรวิ้งวิ้งหน่อยนึงนะคะ มีความนูนนิดนึงนะคะ จับมามันจะมีสัมผัสได้ถึงความเรียบนะคะ แล้วก็ความนูนของตัวดอกไม้แล้วก็ตัวหัวใจที่เราทำนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหล้าเมืองอุบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ